ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ แนะนำการขับรถเข้ากรุงเทพครับ จากเส้น 305 รังสิตนครนายกนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่ามักจะหลงกันบ่อยๆนะครับ ดูตามป้ายเลยนะครับ ผมเข้ากรุงเทพนะครับ ก็อย่าชิดขวานะครับ ถึงตรงนี้แล้วก็ตรงไปอยู่เลนนี้นะครับ ผมตรงไปเลยนะครับ ขวามือคือจะเลี้ยวไปทางอยุธยาสระบุรีนะครับ หรือปทุมธานีนะครับ ถ้ากรุงเทพก็ต้องอยู่ฝั่งซ้ายนี่นะครับ แต่อย่าซ้ายสุดนะครับ อยู่เลนที่2ไว้นะครับ ตรงมาเลยนะครับ ตามลูกศรที่ผมทำให้เห็นนะครับผม พอเราเลยสะพานลอยตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าสู่กรุงเทพนะครับ แต่ถ้าบางท่านหลงมาแล้วเนี่ย หลงมาแล้วโดยชิดซ้ายเข้ามาแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ชิดซ้ายเข้ามาเนี่ยนะครับ ชิดซ้ายตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตามทางที่เห็นเนี่ยนะครับผม เพราะเดี๋ยวทางด้านหน้าเนี่ยครับ จะสามารถเลี้ยวซ้ายออกไปทางกรุงเทพได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีสะพานทำไว้นะครับ เข้ากรุงเทพได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับเพื่อนเพื่อนที่ได้หลงมาทางนี้นะครับ ก็สามารถเลี้ยวตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ากรุงเทพได้เหมือนกันนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็นำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ